ทุกคน สวัสดีค่ะบ้านนาฟ้าใสมาเลยเด้อจ้าทุกคน คือหนอดพี่น้องอันตื่นเช้ามาก็จิตจะมันกับนึ่งข้าวละจ้าทุกคนนึ่งข้าวก็เปิดก็มาเขาว่าคือแซ่เขาไว้แล้วเนาะจ้าแซ่เขาไว้แล้วเฮาแซ่แต่ยามมื้อแลงละจ้าเพราะว่า ข้าวเหนียวเนาะกินข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮาชีวิตประจำวันแต่ละมื้อตื่นขึ้นมา ไปสิไปทางใดก่อนก็ต้องนึ่งข้าวไว้ก่อนเด้อนึ่งข้าวไว้ซะก่อนถึงจะไปทางใดได้ถ้าเราบ่นึ่งข้าวไว้กลับมาเราก็จะบ่มีข้าวกินเนาะจ้าเพราะว่าข้าวเราแช่ไว้เฉยๆบ่ทันได้นึ่งจ้าเราก็สิมานึ่งข้าวกันเนาะจ้าก่อนจะไปธุระทางอื่น มาเตรียมกันจ้านึ่งข้าวกันพี่น้องมื้อนี้ หนูนาพาพี่น้องมานึ่งข้าวตื่นเช้ามาเนาะจ้าคือฮอดพี่น้อง อันนี้ข้าวที่เราแช่ไว้แล้วตั้งแต่ยามมื้อแลงพู้นเด้อพี่น้องจ้าข้าวนี่ก็แช่ไว้แต่ยามมื้อแลง เพราะว่าถ้าเราบ่แช่ไว้ หลายชั่วโมงข้าวก็จะบ่อ่อนเนาะจ้าข้าวก็จะบ่อ่อนพอมื้อหนึ่งก็จะแข็งแต่ว่าเราก็แช่ไว้เนาะจ้ะอย่างน้อยก็ประมาณสี่ชั่วโมงนั่นล่ะจ้ะทุกคน สี่สี่ชั่วโมงมันเป็นอย่างน้อยแต่ว่าอันนี้หนูนานั่น แช่ตั้งแต่ยามมื้อแลงพู้นล่ะพี่น้องสิเป็นจักชั่วโมงล่ะหือแช่ตั้งแต่ สามทุ่มพู้นน่ะจ้ะสามทุ่มขณะนี้ก็ตีห้าเนาะจ้ะขณะนี้ก็ตีห้า ครับหลายชั่วโมงอยู่คือกันล่ะเนาะจ้ะประมาณก็หลายชั่วโมงอยู่เขาก็จะได้อ่อนๆ เอาก็เอาข้าวมาใส่หวดเนาะจ้ะมีหวดมีหม้อนึ่ง นึ่งข้าว สิไปทางใดก็ต้องนึ่งข้าวไว้ก่อนเด้ถ้าเราบ่นึ่งข้าวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยกลับมาข้าวก็สิอยู่อั่น อันกะละมังอยู่หม้องแช่ ก็สิบ่ได้กินเนาะบัดนี้ เรานั่นกลับมาแต่ทางอื่นเนาะจ้ะเราก็สิได้กินข้าว อันคือว่าเราก็เฮ็ดข้าวกับข้าวใส่บาตรนำเนาะจ้ะทุกคนเพราะว่าอั่น อันพระเพิ่นบิณฑบาตมาด้านทางนี้ เราก็ได้นึ่งข้าวจะเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วล่ะจ้ะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะนี่จ้ะนึ่งข้าว คือข้าวที่เราแช่เนาะจ้ะข้าวที่เราแช่เราก็มาใส่หวดให้สะเด็ดน้ำจ้ะใส่หวดให้สะเด็ดน้ำ ก็จะนำมาค้างไฟแต่ว่าอั่นหนูนาบ่ได้ดังไฟเด้อพี่น้องบ่ได้ก่อไฟนึ่งเตาแก๊สเลยจ้าสำบายดีจ้ะทุกคนนึ่งเตาแก๊สเลยจ้ะนึ่งเตาแก๊ส ขั้นแรกเราก็เอาหม้อนึ่งมาค้างซะก่อนล่ะจ้ะหม้อนึ่งค้าง หม้อนึ่งเดือดแล้วจ้ะเนาะเราก็เอาหวดข้าวมาลงจะได้นึ่งบ่นานเนาะจ้ะให้หม้อเดือดนึ่งถ้วยถ้วย ไปเอาหวดข้าวมาใส่เนาะจ้ะทุกคน หวดข้าวที่เราอั่น เอาใส่หวดไว้แล้วเนาะจ้ะน้ำสะเด็ดเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่ใส่หม้อนึ่งปิดฝาจ้า ปิดฝาเนาะจ้ะ จ้ะระหว่างที่เรารออั่นข้าวบ่ทันสุกพี่น้อง เราก็จะมาเฮ็ดปลาไว้ทอดกันมื้อนี้มีเมนู อันหนึ่งข้าวเหนียวปลาทอดจ้ะทุกคนจะทำปลาทอดเราก็มาล้างสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะปลาก็บ่ได้สดเด้อจ้ะเพราะว่าปลาใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ปลาก็เรามาใส่ตู้เย็นไว้เอ่อออกจากตู้เย็นมาล้างอีกรอบหนึ่งก่อนที่ใส่ตู้เย็นเราก็ล้างสะอาดแล้วล่ะจ้ะทุกคนแต่ว่า ออกจากตู้เย็นมาก็ล้างอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อจะให้ปลาสะอาดเวลาไปทอดจะได้บ่ติดก้นกระทะนะพี่น้อง เราก็ล้างเนาะจ้ะล้างหลายๆน้ำอีกคือเก่าล่ะจ้ะทุกคนเพื่อปลาจะได้สะอาด ล้างแล้วเราก็ใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำจ้ะทุกคนรอพักไว้เนาะจ้ะรอพักไว้ ให้น้ำสะเด็ดเราจั่งจะเอาไปทอดถ้าน้ำบ่สะเด็ดไปทอดน้ำก็สิเด็นใส่เราเนาะจ้ะทุกคน จ้ะเก็บเศษใส่ถุงขยะ จ้ะพี่น้องล้างออกมาแล้วสิลักตานางสิละจ้าอันนี้อันนี้ปลาบ่ได้ปลาสดเด้อจ้าเป็นปลาเข้าตู้เย็นเอาไว้จ้ะเอาออกจากตู้เย็นมาเฮามาล้าง ถ้าเฮานอกใส่ตู้เย็นไว้ก็ เนี่ยปลาก็สดใสอยู่คือเก่าล่ะจ้าทุกคนจะนำมาทอดจะนำมาทอดกับข้าวเหนียว จ้ะเฮาล้างปลาเสร็จแล้วเฮาเฮาก็กลับมาเบิ่งหม้อข้าวอีกครั้งค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเฮาเอาหม้อข้าวใส่ไฟไว้แล้วแม่นบ่ทุกคนก็ไปล้างปลาเนาะจ้ะ พอดีก็มาล้างปลาเสร็จเรียบร้อย จ้ะแหนมาเบิ่งหม้อข้าวอีก หม้อข้าวก็ขึ้นไอถ้วยๆแล้วจ้ะทุกคนขึ้นไอถ้วยๆใกล้สิพอเอามาใส่แล้วล่ะเนาะ จ้ะทุกคนข้าวอายแล้วเราก็สิมาเตรียมเนาะจ้ะ เตรียมของใส่เนาะพี่น้องใส่หมายถึง เฮ็ดให้ไอมันหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดไอข้าวหมดจ้ะพี่น้องเห็นกระด้งบ่นั่นนั่นคือกระด้งใส่ข้าวเด้อจ้ะนี่คือกระด้งใส่ข้าว จ้ะกระด้งใส่ข้าวจ้ะ สำหรับใส่ข้าวโดยตรงเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ห้อยๆเลาะๆกันนั่นล่ะจ้ะบ่เอาไว้ไกลดอกเอาไว้ใกล้ๆอันเตานั่นล่ะจ้ะเพราะว่า เราจะได้หาบ่ยากเนาะจ้ะเวลาเราเอามาใส่ข้าวเพราะว่านึ่งซุมื้อแหมพี่น้องเป็นกิจวัตรประจำวันอันนี้คือเอาถ้วยใส่น้ำมาเด้อจ้าถ้วยใส่น้ำเปล่ามาสำหรับเอามาใส่กระด้ง จะเอามาใส่กระด้งเพื่อที่บ่ให้ข้าวติดกระด้งจ้ะพี่น้อง เพื่อที่ว่าไว้ข้าวบ่ติดกระด้ง จ้ะพี่น้องเราก็ทิกข้าวแล้วเนาะจ้ะทิกข้าว ทิกข้าวแห้งๆจักหน่อยเนาะจ้ะใส่แห้งจักหน่อยจะกลับข้าวจ้ะกลับข้าวเอาข้างล่างลงข้างบนเอาข้างบนลงข้างล่างแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมผ่อนไฟลงนิดหน่อยรอจักจักคราวเนาะจ้ะจักประมาณห้านาทีเราก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะที่เข้ามารับชมนำบ้านนาฟ้าใสมื้อนี้ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะยามมื้อเช้าตื่นมานึ่งข้าว จ้ะตื่นมานึ่งข้าวยามมื้อเช้า ก็เลยคุยกับพี่น้องนำล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งนำจ้ะอันนี้ก็คือกระด้งล่ะจ้ะกระด้ง จ้ะนี่คือน้ำเนาะจ้ะน้ำที่เราเตรียมมาจ้ะพี่น้องน้ำเตรียมมา อาซิใส่กระด้งเนาะจ้ะเอาน้ำใส่กระด้งเพื่อที่ว่าเวลาเราเทข้าวลงมาแล้ว เขาจะบ่ติดกระด้งเด้อพี่น้องกระด้งใส่ข้าวคือเพิ่นว่าล่ะเนาะนี่คือกระด้งใส่ข้าว จ้ะเราก็มาเทลงกระด้งจ้า นึ่งหลายเด้อจ้าทุกคนนึ่งหลายเพราะว่านึ่งเพื่อกี้เนาะจ้ะลูกหลานชอบกินกี้ข้าว เนี่ยไปนึ่งข้าวยามมื้อเช้าแล้วหลายๆเพราะว่าหยังติ ก็เราก็อยู่ผู้เฒ่าก็บ่ซ้ำกินดอกจ้ะข้าวเหนียวก็ได้แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นน่ะมักกี้เนาะจ้ะเอาไปกี้จ้ะกี้กี้ใส่อั่นเกลือจ้ะ อันไปนาเนาะจ้ะหอบไปนาแล้วแล้วเราก็เอาไปจี่ จี่ข้าวใส่เกลือเนาะจ้ะบ่ได้ใส่ไข่เด้อพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยกินกินข้าวข้าวโรยเกลือจี่เนาะพี่น้องเนาะจากนึ่งข้าวแล้วเราก็สิได้ออกไปนาแต่เช้าเราก็รอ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 ล่ะจ้ะทุกคนรอรอรอใส่กล่องไปจ้ะกล่องใหญ่บ่พี่น้องว่าเพิ่นเบิ่งกล่องข้าวจ้ะใส่สองกล่องบ่หมดจ้ะกล่องเดียวบ่หมดใส่สองกล่องปิดฝามาจ้าบัดนี้ปิดฝาแล้วแล้วนำไปจี่เด้อจักหน่อยจ้ะพี่น้องสิเอาไปจี่นึ่งหลายเพื่อหยังรู้บ่นึ่งหลายเพื่อว่าเราได้เอาไปจี่เนาะจ้ะกล่องข้าวก็งามงามเด้อจ้ะทุกคนกล่องข้าวใส่ข้าวก็ได้แต่กล่องข้าวเพิ่นก็สานเองเด้อจ้ะกล่องข้าวนี่ก็สานเอาเองฝีมือบ้านเรานี่ล่ะภูมิปัญญาบ้านเรานี่ล่ะจ้ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนำเบิ่งพี่น้องเบิ่งกล่องข้าวตาฮักบ่พุ่นข้าวเต็มมาไปนานำกันทุกคนไปจี่ข้าวกินนำกันเด้อข้าวเหนียวหลายๆนึ่งไปหลายๆแล้วก็เพื่อจี่ล่ะจ้ะเพื่อจี่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะจ้ามื้อนี้บ้านนาฟ้าใสก็จะขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนำทุกๆกำลังใจจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะคิดหวังสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาจากคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ้านนาฟ้าใสก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแต่จะไปพร้อมกล้องเขาสวยๆเนาะจ้ะทุกคนจ้าสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนเด้อค่ะ